หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux หรือซื้อ game pass อยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Lawabux ร้านบริการเติมเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น Robux มีทั้งระบบ ไอ ดี Pass และยังมีแบบกลุ่มอีกด้วยนะ แถมยังมีบริการจำหน่าย game pass แบบต่างๆ ในราคา rate เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter All Star และยังมีแบบอื่นๆอีกด้วย แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น หากลูกค้าท่านใดมี rank วี ไอ พี ในเว็บแล้วก็จะได้รับส่วนลดไปเลยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะพลาดไม่ได้แล้วที่ Lawabux เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเรดกับในเกม Roblox ใน map Project Slayer นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการลง dungeon นะครับ อ่า การลง dungeon นะครับ เราสามารถมาตรงนี้ได้โดยการใช้ teleport ของแผนที่ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ จะมีคำว่า dungeon หรือคุณจะมาเมืองแรกก็ได้ครับ เพราะว่าตัว dungeon นี้จะอยู่ติดกับเมืองแรกนะครับผม นี่เดี๋ยวผมมาวิ่งให้ดู นี่นะ อยู่ติดกับเมืองแรกเลยตรงนี้ ซึ่งแต่เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้แล้วกัน เพราะว่าอยากจะมาก็คือแค่มาเมืองแรกนะครับ ยืนหน้าเมืองแรกเราเลี้ยวขวามาทางนี้เลยครับ ก็จะเจอ dungeon dungeon จะมีเวลาลงสองเอ่อดาวสองชั่วโมงนะครับ มันถึงจะมานั่นเอง ซึ่งเราสามารถรอตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมง dungeon จะเปิดตอน สิบเอ็ดโมง แล้วก็น่าจะ cooldown อีกสองชั่วโมง น่าจะเป็นอีกทีตอนบ่ายโมงนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนมาเห็นเองว่าลง dungeon มันจะเป็นยังไงแล้วได้อะไรบ้างหรืออะไรยังไงนะครับ แนะนำว่าให้มาเยอะจะดีกว่านะครับ dungeon ตอนนี้เพราะว่ามันสามารถใช้คนเยอะมากนี่เห็นไหมเนี่ยมันติดบอร์ด top สิบกันเลยเนี่ยมันเท่ากันหมดก็น่าจะลงด้วยกันพร้อมกันอะไรอย่างงี้เป็นไปได้นะครับโอเคตอนนี้ก็สามารถเอาอะไรมาลงได้ไหมก็น่าจะได้แหละเพราะว่าผมจะลองเอา demon ลงดูนะรอบที่แล้วผมเอามนุษย์ลงไปแล้วแบบแพ้เรียบเลยสิ่งที่ควรรู้ของ dungeon เลยก็คือคุณไม่สามารถที่จะเลือด regen ได้คุณจะไม่ต้องมียานะครับพวกขวดยาอะไรอย่างเงี้ยจำเป็นมากมีเยอะยิ่งดีเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองเจอกันใน dungeon เลยครับ let's go โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้าสู่ในส่วนของตัว dungeon เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถมีใครมาลงก็ได้แล้วก็ wave มีทั้งหมดสิบ wave เราต้องเคลียร์ให้เร็วที่สุดเพื่อจะติดบอร์ดนะครับแนะนำคนลงเยอะยิ่งดีแล้วก็เลือดจะไม่รีนะครับย้ำไปแล้วดังนั้นมีขวดยายิ่งดีเลยมา let's go เคลียร์ดิ วิ่งดิตอนนี้ไม่อยู่แล้ว โอ้ รู้สึกเป็นอสูรเวลร้อยแล้วใช้พลังนี้รู้สึกค่อนข้างที่จะเคลียร์ง่ายอยู่นะทุกคนเพราะว่า skill ผมค่อนข้างที่จะเป็น skill หมู่ เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า wave แรกด้วยแหละมันเลยง่ายว้าว โอเคโอเค ตรงนี้เคลียร์แล้วเดี๋ยวต้องไปเคลียร์ตรงนู้นต่อ ถ้าใครที่เป็นอสูรและมีตระกูลคามาโดะผมว่ามัน work นะเพราะว่ามันมี skill ในการ regeneration เลือดอะซึ่งมันน่าจะ work กับตัวตรงนี้มากเพราะว่า stamina สามารถ re ได้เรื่อยๆเลยแนะนำว่าเป็นอสูรน่าจะเป็นอะไรที่ลงดีสุดแต่ skill ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงถ้าไม่ใช่ระยะไกลอะนะ เอาไป นี่คือเราเคลียร์ wave แรกเสร็จแล้วครับ ก็จะขึ้น wave สอง ต่อไปจะมีกี่ตัว wave แรกเราจะได้รางวัลมา หกร้อย เวน หก clan spin แล้วก็สอง demon spin ถือว่าได้ตัวในส่วนการสุ่มอะไรอย่างนี้มาด้วยนะ เออ แล้วก็ต้องรอเวลาอย่างนี้เรื่อยๆ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะทำการลงอย่างนี้เลยละกันนะทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของตัวเมืองแรกแล้วนะครับผมที่จะเห็นได้ว่านี่เซิร์ฟหลักแล้วก็ได้มีผู้เล่นใหม่ต่อยกันไม่ไม่เชิงผู้เล่นใหม่ต้องบอกว่า bot นะเออตอนนี้เราอยู่นี่ครับก็เดินออกมานะครับแล้วเลี้ยวซ้ายนะอ่าเพราะว่าตอนแรกผมบอกเลี้ยวขวาเพราะเราหันมองเข้าอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเรามองอย่างนี้แบบมองตรงๆนี้นะครับจากเมืองนะยืนหน้าเมืองแล้วมองอย่างนี้ให้เดินออกมาเลี้ยวซ้ายครับไปทางนี้เหมือนไปทางที่เกี่ยวข้าวแล้วนะครับแต่เป็นข้างนอกนะให้คุณวิ่งตามผมมาเลยอย่างนี้ครับผมเดี๋ยววิ่งมาเลย นะเดินมาเลยตึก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  แล้วเดินมาอีกครับแถวแถวนี้นะนี่ มันจะลึกนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอยู่ไกลไม่มากนะแบบกลางๆใกล้ๆประมาณนี้ เดินเดินมาอีกนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับผมคุณก็จะเจอในส่วนตัว tower เรียกว่าอะไรหอคอยตรงนี้ครับเป็นเสาหิน อ่าหกเสาแล้วก็ต้องรอหนึ่งชั่วโมงสี่สิบสองนาทีก็คือตอนบ่ายโมง dungeon ก็จะมาอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับตรงนี้แนะนำให้มาลงกันเยอะครับยิ่งเยอะยิ่งดีจะง่ายกว่านั่นเองนะครับผมโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับการที่จะมาลง dungeon แล้วก็ผมก็มีการลง dungeon สาธิตได้ดูแล้วเป็นอะไรยังไงบ้างก็ไว้ลองมาลงกันเองได้ครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนซายโยนะก็บาซาลายครับแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เดี๋ยวผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ แล้วก็วีแล้วก็วี
เฮ้
คิดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนในการลง
นั่นสินะ
ใช่ถามตันเนี่ยแหละ โอ้ยมันโดนทีเดียวไม่ตาย โอ้ยตันตันตัน
อยากไวไหมล่ะ อะไร
จะล่อรวมไม่ได้นะมันเป็นบอสนะโอ้แล้วบอสอยู่กับฉันด้วย งานละ เออเออเออโอ้ยเออ เฮ้ยทำไมบอทมันคอมโบติดวะ หืมไม่ชอบ
โอ้ย โอ้โห มีแอนิเมชันในนี้ด้วยเหรอ
ไม่ถึงอะไรปลาดาบแน่เลย
คิดว่าจะไม่เอาเข้า
โอ้ บอสตายละ นี่อ้าวนี่คือเพิ่มโอกาส หนึ่งจุดห้า เท่าแล้วนะ การลง dungeon จะเพิ่มโอกาส drop หนึ่งจุดห้า เท่าแต่ผมไม่ drop อะไรเลย เจ็บอยู่นะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห นี่ผมต้องปะดาบกี่ตัววะเนี่ย
เฮ้ยพี่หลุดไปแหละ พี่จะตายแล้วอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้มันปิงอ่ะไม่รู้เป็นไร ส่วนแล้ว stamina หมดทุกคนข้อเสียงการเป็นอสูรเลย เราวิ่งดี stamina ไปก่อน มีขวด stamina ก็ดื่มเลยครับจังหวะนี้ไม่รีรอแล้วไม่งั้นเป็นภาระแน่นอน ดื่มไปเลยตอนนี้ต้องรีบดื่ม
จบแล้ว
ดื่มยาเลือดแป๊บเป็นอสูรก็ต้องดื่ม
อืม
แต่ระหว่างนี้มีเวลาแล้วรีเลือดแป๊บอ่านี่ไงได้ก็ สนใจเป็นอสูรด้วยกันไหมเคียวจูโร่
ไม่ผมไม่ใช่ชื่อนั้น
ไม่สนเลยจะเรียก
ผมไม่ได้เรื่องอื่นโทษที
จะเรียก don't care I'm don't care still don't care
มากลับบ้านดีกว่า
เอามาทุกคน wave แรกเราเคลียร์บอสไปไม่ drop อะไรเลยคือลงรอบที่แล้วยังรู้สึก drop ยาให้นะแต่รอบนี้ไม่ drop เลยเลยวะเสียดายมาก เฮ้ยสวยละโอ้ เฮ้ยอย่าไอ้พวกชินี่ เฮ้ย perfect block ได้ไง How พวกแกไม่มีสิทธิ์
เฮ้ย โอ้ my god ลม ลมแม่งเอ้ย ไม่ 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 ไม่แพ้หรอก ฮ่าฮ่า
โอเคระหว่างนี้เรามายืนรีเลือดดีกว่า
เรียบร้อยกำจัดไปหนึ่งกองใหญ่
อะไรอ่ะ
To server ผมผมจัดไปหนึ่งกองใหญ่อะ
ฆ่าบอสเหรอ
ก็เลย ไม่ไม่ไม่แบบเป็นกองอะ
รู้สึกพลังกระสุนตัวนี้ค่อนข้างที่จะเคลียร์หมู่ถือว่าดีอยู่นะทุกคน ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ต้องรอ stamina นิดนึงมันเปลืองมากเลย เดี๋ยวล่อไปให้อีกตัวหนึ่ง เอ๊ะแต่ต่อยธรรมดาได้ปะ ได้อยู่ มา ตีเลือดละ อุ๊ย อ๋อ ไม่แปลกเลยที่ว่า ต่อให้เคลียร์เร็วแค่ไหนจะต้องรออีกเรื่องของสามสิบวิ ถ้ามีครบสิบ wave นี่ก็โห ประมาณ เอาสักเก้า wave แล้วกันช่วงเวลาระหว่างย้ายเนาะ มันจะโดนไปประมาณสามสิบคูณเก้า สองร้อยเจ็ดสิบวิเลยนะทุกคน โอ้ เกือบสามนาทีอ่ะ หรือห้านาทีเนี่ยแหละ สามร้อยวิเท่ากับห้านาที เออ โห สี่นาทีครึ่งไปเนี่ย รอนานอยู่แล้วเนี่ย ขนาดแค่รอมัน skip wave ทั้งหมดรวมๆมาเนี่ย แล้วยังไม่รวมการเคลียร์มอน รอบนี้น่าจะมีบอสแล้วหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด
ตานี้ไม่รวมอย่ารวมเด็ดขาด ถ้ารวมแล้วเรางานหยาบแน่ แล้วมันมี
ทำไมมันต่อยกลางคันอย่างนี้วะ
อสูรมันมีชุดเดียวเหรอเนี่ยถามจริงแบบนารูโตะ ขอยัดสักตัวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมข้อความบอสขึ้นวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยละ โอ้ แล้วโดนคนแรก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นฮะ เฮ้ย โอ้โห ลูกน้องแม่ง อ้า เอาลูกน้องไปที
โอ้โห
โอเค บอสได้ละ
สมุนด้านหลัง
เอาวะ โอ้ยเลือดเหลือครึ่งหลอด โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะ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 ตายแล้ว ตาย ตายแน่แป๊บหนึ่ง ขอซอนิโดก่อนละ ไม่ไหวละ ขอรีเลือดแป๊บ
อือหือ
วิ่งวิ่งไหวไหม
อือหืออือหือ
ขอรีเลือดแป๊บนึง นี่ขนาด โอ้ ยาหมดแล้วทุกคน ขนาดผมเป็นนักสู้
หนึ่งหนึ่งได้นะไม่เอาลุมนะ ขอหนึ่งหนึ่งได้ไหม
ขอพี่เหรอ
หนึ่งหนึ่งได้เรื่อยๆแต่ไม่เอาเยอะขอร้อง
ไม่ได้ขอพี่เหรอ
ไม่
โอ้ลูกน้องมันยังไอ้นี่เลยอะทุกคน Perfect Block คือบอทมันไม่ควรจะ Perfect Block เก่งขนาดเนี้ย เดี๋ยวขอยืนรีเลียดแป๊บ สวยละโอ้โหยืนรีเลียดก็ยังจะโดนบอทตามจะตายเวลาท่าน
จะตายเช่นกัน
ไม่ก็ถามอ่ะจะได้ไปเทรดก่อน
อ๋อยัง
อ๋อทุกคนผมคอมโบติดได้ไงก็ไม่รู้โอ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 ้ย ผมต้องรีบไปช่วยนะเนี่ยแต่ว่าไม่ไหวว่ะทุกคน เลือดยังไม่ดีเลย
โอ้ perfect dodge
ด้านฝั่งมาตีลูกน้องตัวหนึ่งด้านหลังพี่ได้ปะเดี๋ยวพี่จะไปตีบอสให้
โอ้ผมโดนสตัน
เฮ้ยโดนสตัน ไม่ทำไมบอสมันเลือดเยอะขึ้น
โอ้โห ค้างปุ๊บเกมเลย
ตาย เฮ้ย เนี่ยไหมทุกคนมันลำบากมาก
ไม่ไหวไม่ไหวต้องต้องเอาคนมาเยอะหน่อย
โอ้ย
แค่นี้ไม่ไหวไม่ไหวเราไปได้นิดๆหน่อยๆพอ
เออ เออ ได้เลย
โดนโดนบอสอันนี้ปุ๊บเรียบร้อยเลยอะผมโดนอิเซไคเลยอะ เป็นโลกหน้าเลย
โอ้ยฮะ
อ๋อ อย่าลืมดีเนี่ยสุดบอลนะ อย่าอย่าเป็นนู้นอย่าเป็นนู้นเห็นนู้นไปกองใหญ่เลยนั่นน่ะ อสูรไม่น่าจะมี skill แบบเฮ้ยไปกินวิญญาณทำดิ
เออ โอ้มันอยู่ไหน
หายไปแล้วมั้งน่ะหายไปแล้วมั้งน่ะ
ไม่นะ
เออ เออกว่าผมจะมีสมองเนาะ เออในเมื่อเราตายอย่างนั้นก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึงก็คือถ้าเพื่อนเราเป็นอสูรเราก็ให้เพื่อนกินวิญญาณ
สุดท้ายติดโคโจ
ไม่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 ติดไม่ติดผม
เฮ้ยบอลเลือดกลับมาเต็มอีกแล้วทุกคน โหยาหมดแล้วด้วย
ดู ไม่อะ ไม่ไม่อะต้องบอกว่าไม่เลือดเต็มทุกตัวเลย
โอ้โอ
<laughs> มอบไหม โอ้โห พอพี่เคลียร์สมุนเสร็จไอ้สมุนที่กองนู้นก็มาต่อ <laughs> เรียบร้อย
ปลาไม่ถึงใช่ไหม
ถึง บอลน่ะถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรู้แล้วทำไงดี โอ้โห ยังยังเห็นกันอีกเหรอพระเจ้าลุงยี่เอาเออลุงยี่เอาไอ้ใต้เข้ากล่องกันดีกว่า
อย่าอย่าทำอะไรพี่เลน
ไม่ถ้าเอาใต้เข้ากล่องอย่างนั้นพี่พาวิ่งหนีได้
ไม่ ไม่ไม่คนดูไม่ชอบ คนดูไม่ชอบดูดู
มา ฮึบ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 
อืม
ไอ้
มีเจอใครแน่นอน
เฮ้ยล็อกเป้าเหรอเอียงกันนั่นน่ะเฮ้ย
เอาแล้ววันดีวัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเล่นอะไร
วันดีวันแล้วนะ
ท่านผู้ซาน
สู้ๆครับ
โอ้โห โอ้ โอ้ฮะ
<laughs> ว่า จะโดนลูกคมหรือนี่ <laughs> You want to free เอ้ยไม่ปลาเหรอ โอ้โอ้
ว้า
โอ้จุกจุก โอ้โอ้
เล่นแล้วมันจะเจอแล้ว
ไป รีบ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 จบจบกันดีกว่า น่ากลัวว่ะ โอ้
เกาะบวกเก้านะเว้ย
ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับมันลงมาสายฝนอะ เชื่อผมซิ ความสามารถของอสูรน่ะต้องตีมันเรื่อย
อ๋ออ๋อ
ๆมันไม่ทางรอดอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าไม่ไม่มีเพื่อนก็คือเกมเพื่อนน่ะ back to the map